ใส่เขาโดลงมา
โอ้ ย ตัวนี้ จำเลยน้องๆดูครับ ไหนเอามาดิ
นี่ นี่
ตักเอาเหรอหรือยังไง โอ้โห ไหนดูดิ โหได้มาคู่เอา ดูป้ายนะครับน้องๆ เห็นป้ายนี้ก็อย่าเข้าไปเลยนะครับน้องๆ ถอยกลับดีกว่านะครับผม มันไม่คุ้มนะครับ นู่นครับทะเล ไปดูกันทะเล เจอไหมนะ
กล้วยบนยำมันก็ไม่ใช่อยู่ว่ากล้วยมันยำ
ก็เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม นี้ ที่ส่วนบุคคลนะครับน้องๆ <laughs> ถ้าเจอป้ายที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกก็ อย่าเข้านะครับน้องๆ ให้ออกให้ห่างนะครับ ถ้าจะเข้าต้องขออนุญาตนะครับผม มาจ้าว้าวนี่ครับขึ้นหายใจบุ๊บเห็นไหม
เดี๋ยวไปเอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำใส
ไหนอะเมื่อกี้เนี่ยยังเห็นอยู่เลย อันนี้ เก่งเหมือนกันครับคำนี้ก็เก่งนะ แต่น้องๆคำเมื่อกี้แต่ตัวนี้จะตัวใหญ่กว่า คำเมื่อกี้จะ เขาบอกว่าเก่งกว่า เราก็ต้องไปวัดกันดูแหละน้องๆ ตัวไหนจะเก่งกว่าไก่ นี่ครับน้องๆหัวแดงๆครับ หัวแดงๆ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ นี่สวยๆน้องๆเขาไม่ไปไหนครับเฝ้าวอร์ด นี่ นี่ครับผม สวย ใส่กำลังดีครับน้องๆนี่ ลงไปอีกหนึ่ง แป๊บแล้วครับผม ใครที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับน้องๆ ก็เป็นกำลังใจนะครับผม นี่เป็นปลาอะไรอีกเฮ้ยปลากัดปลากัดครับตัวนี้
ไปคนละฝั่ง
น้องๆนี่ปลากัดนะครับ นี่โอ้โหกดจะได้แต่ละตัว นี่ครับ ผม จะได้แต่ละตัว ทบลงไปแล้ว โอ้3 ตัวครับหมายนี้ หายากครับน้องๆนู่นนะเลยยังไม่มาเลย สวยๆครับผม เอาเครื่องยาวๆ โอเคครับไปต่อกันเลยครับ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะน้องๆอาจจะใช่ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ ขอให้ใช่แล้วกันนะ ขอให้ใช่แล้วกัน อุ้ยใช่ครับผม
ใส่เขาด้ว้ย
โอ ย ตัวนี้ จำเลยน้องๆดูครับ เฮ้ย เขเว้ยในตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับวันนี้ เปิดประมูลอีกวะเนี่ยตัวเนี้ย เอาอีกไหมเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ใครสนใจก็ทักมานะครับผม นี่สวยๆครับเพื่อนเต็มๆครับน้องๆนี่ เอา ไปแล้วครับ ลงขวดแล้ว เดี๋ยวสีเปลี่ยน <laughs> ไป
ได้อยู่เว้ย ได้อยู่เว้ย
อะไรนะ ไหนเอามาดิดิ
นี่ นี่
ตักเอาเหรอหรือยังไง โอ้โห ไหนดูดิ โหได้มาคู่เอา
โอ้คู่เนาะ
นี่ครับมันเป็นวอร์ดเลยนะหรืออะไร
เออเป็นฟอร์ดนะ นี่ติดฟอร์ดหนึ่งนี่
ไหน
นี่
เดี๋ยว
แดงๆนี่
เอาตัวนี้ก่อน ครับ ลอง โอเคครับ ได้อยู่นะ สวยดีอยู่เอาไป ไหนเอาตัวเมียเขา ตัวเมียตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เอาไปเขียวดี ใครอยากได้ ทักมา แน่นะ หูบอดแดงด้วยเนี่ยเอา
นี่
จะเอาไหม
เอาโดดหนึ่งเลย
เอาเดี๋ยวผมเอาเองนะ
มันเบิ่งถึงได้ยัง
เดี๋ยวผมเอาเอง ตัวนี้
นั่นฟอร์ดหนึ่งนั่นอยู่ว่านั่น
โอ้ เอา นาเรียเจออีกดักไปหลายบอร์ดแล้ว เราเดินมาไม่ถึงนี่บอร์ดแดงครับน้องๆ
แม่นบ่
เฮ้ยได้เฮ้ยแต่ตัวเมียเว้ย
อยู่กลางนี่
ตัวเมียครับตัวผู้ไปไหนวะเนี่ย
โอ้
ตัวเมียเอาตัวเมียก่อน
ปวดถึงนี่ เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อนบ่เนาะ
เอานี่ก่อนนะเอานี่ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอผมก่อน เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อน
ก่อน
ตัวผู้หาย
ต้องเอาอันนั้น เอาสลออันตักนะ
ตัวผู้หาย
กลางแห้ง สองฝอด
อุ้ยนี่อยู่ อุ้ยตัวเบลอ จัดไปไฟกระพริบ นี่ครับผมโอ้โหใหญ่มาก ดูครับน้องๆใหญ่มากใหญ่มาก นี่ครับผมอุ้ย เอา ถือว่า ไหนนะ
พูน
ไหน อยู่ตรงไหน
พูนนั่น สองฟอด
นี่เหรอโอ้ยมันจะใช่หรือ ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
เอาจ้วงเอา
คันแมน
อันนี้น่าจะใช่อยู่นี่แต่ตัวนี้ไม่น่าใช่หรอก ดูลุ้นกัน ตอนร่อนหน่อยตอนร่อนหน่อย ร่อนหน่อยร่อนหน่อย ไม่มีแล้ว นะนาเลเจอแล้วเอา
นี่ นี่
จะได้ตัวไหม
นี่นี่นี่
จะได้ไหมนะ เอาให้ได้นะหายากมากเลย
นี่นี่
ไหน
นี่นี่
เออเอาเลยเอาเลย หายาก หาจากข้างนอกก่อนเนี่ยดูไปก่อนข้างนอกอะมีไหม เห็นตัวเขาไหม เห็นไหมข้างนอก ดูดีๆเลย อยู่ข้างนอกได้เสร็จเลยนะเนี่ยเอาไป
ได้นะ ไม่เห็น
อยากดูก่อน อย่าให้พลาด เฮ้ยได้เว้ย ได้เว้ย เป็นบอลสุดท้ายนะ บอลสุดท้ายท้ายสุดเลยเอาตัวสวยๆขึ้นมาดูหน่อยนะ
ต้องดักทั้งผีก่อน
เออไม่ต้องดับมันอยู่ในนั้นแหละ ตัวสวยๆนะเดี๋ยวช่วยหาอุ้ยแต่มีอีปูอยู่ด้วย เห็นแล้วเห็นตัวมันแล้วนะ เดี๋ยวจะแหวกออก เดี๋ยวนะ นั่นเห็นไหมมันมีปูอยู่ด้วย เอาจ้วงเขาเลยจ้วงเขาเลย นี่อุ้ยออกมานี่แล้วจะไปไหนเสีย
เออละ
นั่นไง นี่สองไม้สองมือร่วมด้วยช่วยกันครับน้องๆ
แค่มีสองตัว
สวยครับสวย มันมีอยู่ตัวเมียเมื่อกี้ นี่ครับ
บ่ได้หรอกตัวเมียมัน
ตัวเมียตัวเล็กหายากครับน้องๆ
บ่เอา
ไป โอเคนะ ไปแล้วครับผม สวยๆครับผม
โอ้ย
แจ่มๆ ได้อยู่นะผมว่านะ ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้แล้ว ก็ยังดีที่ยังได้อยู่นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับน้องๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับน้องๆแล้วจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ ก็ดูคลิปด้วยได้ปลากัดด้วยนะครับน้องๆ ก็สรุปว่าหมายนี้ก็คือเป็นของ ลุงนะครับ ของญาติผมเองนะครับน้องๆถ้าใครเจอป้ายแบบนี้ก็อย่าเข้านะครับ อันตรายครับน้องๆ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
หนึ่งมีคนหนึ่ง